ผมไหว้หน่อยได้ไหม
ไหว้ใคร
ไหว้ปู่
เอาไหว้สักทีไอ้เหี้ย กู ไปนะโชคดีนะ
ครับ
มีอะไรมาหากันรู้ป่ะเป็นลูกศิษย์กูแล้วนะ
ครับ
โอเคนะไป
เป็นหนี้สิบกว่าล้านอาจารย์
อะไรนะ
เป็นหนี้สิบกว่าล้าน
เออไปเถอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็บทนี้
อาจารย์มีของดีให้ผมติดเนื้อติดตัวไหมครับ
คุณใส่ไปแล้วเดี๋ยวมันก็ดีขึ้น โอเคนะตายแล้วเกิดใหม่รู้ป่ะไปกลับไปเป็นลูกศิษย์กูแล้วเดี๋ยวมึงก็สมบัติไป
ครับ หมดสิบล้านแล้วใช่ไหม
เออไอ้เหี้ยคนเราแม่งไม่ตายห่ามันสามารถสร้างใหม่ได้จำเอาไว้ แป๊บหนึ่งมึง คราวที่แล้วนะคราวนี้มึงร้องทำไมเมื่อกี้มึงเห็นแล้วใช่ไหม อันนี้คือเวลาของกูรู้ป่ะมึงจำไว้ กูยังหาไม่ครบสี่นะถ้าเกิดกูครบสี่เมื่อไหร่มึงเสร็จ เฮ้ยกลัวกูไหม กูเริ่มน่ากลัวไหม กลัวป่ะ เริ่มกลัวกูแล้วใช่ป่ะ
ไม่ค่ะเป็นเป็นไม่ได้พี่น้องแท้
มึงโดนมามันโดนมาที่เดียวกันไหม
ๆไม่ทราบนะคะ
ไม่ใช่โดนมาที่เดียวกันไหมถามก่อน
หนูร้องเพราะหนูสงสารน้อง
ฮะ
สงสารน้อง
ทีนี้มึงทีนี้ทีนี้มึงก็แหละ
มันร้องบอกว่าเองอะ
ทีนี้ อย่าลืมขอบคุณพี่เปิ้ลพี่โทนะถ้าไม่ได้เขาแย่นะรู้ป่ะ
อาจารย์ที่
ทีนี้มึงหนีกูไม่พ้นแล้วนะมึงเลยมองตากูก่อน
อาจารย์อันนี้เจิมให้หน่อย
มึงจะเจิมเหี้ยอะไรชิบหายเมื่อเอาไล่ผีออกจากตัวก่อนอีห่า
ไม่น้อง
เอานี่เอาเอานี่ก่อนให้พี่โทจัดการให้อย่าลืมอย่าลืมเที่ยวไปส่งน้องก่อนนะ
อาจารย์คะแล้วก็เอที่หนูบอกว่าไปปล่อยปลาไหลแล้วเห็นคนตายตอน
เดี๋ยวกูดูให้หมดเลยใจเย็น วันนี้มึงมาเจอกูเลย รู้ป่ะ มึงหลบตากูทำไม มึงสั่นทำไม ฮะมองตากู มองตากู มึงหลบตากูทำไม มึงอย่านะ รู้ป่ะ เข้าใจนะมึงนะที่อยู่ข้างในมึงนะมึงรู้ป่ะ <laughs> รู้ไหม กูให้มึงคิดนะรู้ป่ะ กูทำน้ำมนต์อยู่นะ ถ้ามึงจะออกมึงก็ออกเลยมองตากู ไอ้ผี มึงมองตากูไว้นะมึงนะ ไป ไม่ต้องสะดุ้งมึง มา ไหน โทรศัพท์ไปข้างๆนู่นหนึ่ง มานี่ เอานี่ออกไปข้างๆแป้ง มองตากู มอง จำไว้นะ หลับตา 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 อิติติโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขขังอังโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสโนจะตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสะภุสะพุทธังหลังโตท้าวเวสสโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายออกมาออกมาออกมามึงออกมาไอ้ผีออกมากูบารีออกมาออกมาที่มันสิงสู่แฝงอยู่นะแฝงอยู่นะกูบารีออกมาออกมากูบารีออกมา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 ที่มันอยู่ในกายอยู่มันเลือดอยู่ในเนื้ออยู่หนังอยู่กูบารีออกมาออกมากูบารีอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิงเลยสิงเลยอนะยันโตอนะยันโตไอ้กูบารีกูบารีเยเรบังเกเรบารีบารีบารีกูบารีกูบารีกูบารีบังเกเรบารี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 เวสะภุสะเวสะภุสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิงเลยสิงเลยอนะยันโตอนะยันโตกายติกูบารีอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิงเลยสิงเลยอนะยันโตอันนั้นลงมาลงมาลงมาออกมาออกมาออกมาสำแดงว่ากูบารีออกมากูบารีเรบารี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 กูบารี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 สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังออกมาออกมาออกมาสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะออกไปนะออกไปออกไปจากร่างนี้ซะนะออกไปเลยนะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังออกไปสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาออกไปมึงไอ้ผีสักขะทาวุธังออกไม่ออก ขะทาวุเทวาจะตุมหาราชิกานะออกไปออกไปจับหน่อยออกไป ออกไปออกไปสักขะออกไปสักขะออกไปสักออกไปไอ้ผีออกไปสักขะออกไปออกออกไปมึงลองกับกูไหมเหรอสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังไป สักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังเล่มนี้นะทำตามจองนะแต่กูอยากให้มีไว้ใช้ด้วยโคตรเจ๋งเลย สักขะทาวุธัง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  เบายัง สักขะทาวุธังออกไปให้หมดมึงอย่าตอแหลออกไปหมดสักขะทาวุธังรอรอรอเอาเอา ไป ไป ไปไปออกไปหมด เอา เอาออกไป ออกไป ออกไป เอา ไอ้เปลี่ย เอาจับขาจับขาหนีเอาการจับขาไว้จับขาไว้มันยังไม่ไปไงจับขาไว้ไป สักขะทาวุธังไว้ เอาลง
ย
เอ เอาลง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 เอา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  เอาไว้หมดเอาไว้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 หมดเอาไว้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 หมดเอาไว้ ก็บริงบริงเออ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  เออ เออเออหลุดไปหลุดไป หลุดไปนะหลุดไปหลุดไปหลุดไปนะหลุดไปนะ เออวันแรกมันค้างอยู่รู้ป่ะกูต้องเลยไล่พวกนี้ออกไปหายแล้ว รู้ไหม บอกขอบคุณเขาด้วยรู้ป่ะ ขอบคุณสองพี่เขา เขาไม่ได้พี่ปื้มพี่โชแย่เลยรู้ป่ะแต่กูแย่กว่าไอ้เหี้ย กูหนักกว่าไอ้สัตว์ กูจะลุกไม่ไหวแล้วไอ้ห่าไอ้กู กูไม่รู้อะไรเยอะเอามาแดกเหล้าก่อนเว้ย อันนี้ทำ